ปีนี้เป็นปีดีของคุณ การงานที่เริ่มต้นใหม่ จะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์และมั่นคง แม้ว่าเหนื่อยยากลำบากสักเพียงใด แต่ผลของเป้าหมายเลิศที่หวังไว้จะสำเร็จสมปรารถนาฟันธงครับ เป็นเวลาที่เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก คุณจะมีโอกาสรวยในปีนี้ฟันธงดวงชะตาคุณที่เกิดลัคนาราศีมิถุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ รุ่งเรือง ร่ำรวย โดดเด่นที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ฟันธงครับผมอยากจะบอกความลับสวรรค์ให้คุณได้ทราบ โอกาสแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ที่ผมพูดแบบนี้ได้เพราะว่าผมผ่านเส้นทางในการเป็นโหราชีพเนี่ยมาเกิน สามสิบ ปี มันจึงอยู่ในวงรอบที่ผมได้เห็นวิถีชีวิตของบรรดาคนที่ดูดวงกับผม วงรอบที่รุ่งเรือง ตกต่ำ รุ่งโรจน์ ดาวทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยล้วนโคจรรอบพระอาทิตย์ เป็นวงกลม จึงเกิดจุดซ้ำจุดเดิมไง ถ้าดาวโคจรเป็นเส้นตรงเนี่ยดูดวงไม่ได้หรอก เพราะไม่มีจุดเดิม ไม่มีสแตท แต่ในจุดเดิมอย่างนี้ถึงได้มีคำว่ารอบ สิบสอง ปีไง เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในลัคนาราศีมิถุน คุณมีเรื่องที่ต้องระวังเรื่องเดียว ระวังอ้วน ระวังอ้วน เพราะดวงมันดี นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองเข้ามาแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เมื่อปลายปีที่ผ่านมา และอยู่ยาวๆไปถึงพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวะนี้ก็จะอ้วนอีกแล้วครับท่าน แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าคุณจะอุดมสมบูรณ์ในด้านอื่นๆด้วย ดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาในรอบ สิบสอง ปี ก็คือตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ยี่สิบสาม ธันวาคม ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมของปีนี้ เป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นตั้งตัวตั้งตนในหลายสถานครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีงานเป็นของคุณเอง มีโอกาสที่จะลาออกจากองค์กรหน่วยงานที่คุณเป็นลูกจ้าง แล้วมาประกอบธุรกิจ แล้วดำเนินชีวิตตั้งต้นได้ตั้งแต่บัดนี้แล้วไม่ผิด แล้วไม่พลาด ไม่มีปัญหา เพราะจะเริ่มต้นในปีไหนๆก็ไม่เหมือนในปีนี้ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีที่จะเริ่มต้นด้วยความตั้งใจวางแผนชีวิตอย่างเป็นลำดับรับรองว่าประสบความสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีแปลว่าดาวแห่งบุญกุศลคุณบุญความดี โคจรทับเรือนชะตาแปลว่าบุญกุศลคุณความดีเนี่ยมาแสดงผล คนเราไม่ได้ดีทุกปี ปีนี้เป็นปีดีของคุณ ดาวราหูโคจรอยู่ในภพสุภะ สุภะและเป็นเกษตราธิบดี สุภะแปลว่าเป้าหมาย คุณต้องดูรอบด้านรอบตัว ว่าเราชอบอะไรหาตัวเองให้เจอ แล้วมุ่งที่จะดำเนินไปคุณจะเจอเพราะดาวราหูโคจรเข้าเรือนสุภะตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีที่แล้วอยู่จนถึงปีนี้ ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นโอกาสจังหวะในรอบสิบแปดปีที่คุณจะเจอเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จเพราะมันไม่ได้มีแค่ดาวดวงเดียว มีดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาแปลว่าคิดถูก ทำถูก แล้วเริ่มต้นถูกจังหวะในปีนี้ ดาวราหูเข้าเรือนสุภะจ่อรอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แปลว่าคุณก็คงจะมีไอเดียประเด็นที่คิดเอาไว้แล้วด้วย แล้วหลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เข้าวันวาเลนไทน์ผ่านยาวๆไปสองปีการงานที่เริ่มต้นใหม่จะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์และมั่นคงแม้ว่าเหนื่อยยากลำบากสักเพียงใดแต่ผล ของเป้าหมายเลิศที่หวังไว้จะสำเร็จสมปรารถนาฟันธงครับ อยากรู้ดวงชะตาต่อจากนี้ไหมล่ะการงาน ในรายละเอียดการเงินเดือนไหนปังเฮง อย่าพลาด ติดตามข้อมูลได้ต่อในฟันธงเวิลด์ หรือจะอยากจะดูส่วนตัวเหมือนกับเราไป check up ร่างกายอย่างละเอียดยิบกับทีมงานศิษย์โหรฟันธง หรือใครอยากผูกดวงชะตาเอาดวงชะตาไว้บูชา ผูกไปกับภาพมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยโอ้โหที่ฟันธงเวิลด์เสิร์ฟให้คุณครับ เคล็ดมงคลบุญกริยา กตัญญูกตเวทิตา ต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณ ข้อนี้เป็นบาทฐาน สำคัญเพราะดาวพฤหัสบดีแปลว่า เป็นผู้มีศีลมีธรรมมีกตัญญูกตเวทิตาคุณมีสติระลึกดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตาบุญเรื่องนี้ต้องมาดูแลพ่อแม่ให้ดี ดูแลผู้มีพระคุณ ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ทำบุญและอุทิศให้เขา อย่างนี้เป็นต้น หาโอกาสไปสักการะวัดประวัติศาสตร์ทุกภาคของประเทศไทย เช่น พระมหาธาตุเจดีย์คู่บ้านคู่เมือง พระพุทธปฏิมาคู่บ้านคู่เมืองเช่นพระแก้วมรกตหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรศาลหลักเมือง พระธาตุหริภุญชัย ภูเขาทองวัดสะเกตหลวงพ่อพระมงคลบพิตร อยุธยาหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง มงคล อนุสติระลึกควรจะมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏ เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อติดตัวประจำตนพระชัยวัฒน์ปีมงคลพระกิ่ง เหรียญหลวงพ่อพระสำคัญของแผ่นดินเช่นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธร เหรียญหลวงพ่อพุทธชินราช เอามาติดตัวประจำตนมงคลวัตถุและเทพอันสำคัญ พระราหูทรงครุฑสี่ภาค ภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยภาคอีสานวัดสาลอยนครราชสีมาภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชภาคกลางวัดป่าธรรมสมพลจังหวัดลพบุรีและวัดเจ้าอาม แล้วหาเหรียญมงคลที่ระลึกพระราหูติดตัวประจำตนเช่น เหรียญเทพพระราหู สีพึ่งอสุรินทราหู เป็นมหามงคลและรวมถึง ภาพโหลดหน้าจอที่มีเทพพระราหูทรงครุฑและมีดวงชะตาของคุณ สถิตอยู่ด้วย ซึ่งจัดให้โดยฟันธงเวิลด์จะได้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีและจากที่ดีอยู่แล้วและกำลังจะดีให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นมหามงคลขอให้ชาวราศีมิถุนทุกคนจงประสบความสำเร็จเป็นไปดั่งดวงชะตาที่โดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีนี้ฟันธงครับ ติดตามคลิปฉบับเต็มที่จะเจาะลึกฟันธงทุกเรื่องราวทั้งการงานการเงินความรัก เรื่องครอบครัวเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาราศีแบบ Exclusive ที่คุณจะรู้จังหวะชีวิตช่วงไหนดีที่จะลุย ช่วงไหนที่จะต้องระวังและจะต้องแก้ดวงชะตาเสริมดวงชะตาอย่างไร แอดไลน์ที่ แอดฟันธงเวิลด์ได้เลยครับ